สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างริ Smile IT Service นะครับผมก็อยู่กับเครื่อง MacBook Pro โมเดล A1708 นะครับก็จะเป็นตัวที่ไม่มี Touch Bar ด้านบนนะครับผมก็อาการที่มาเนี่ยก็คือเปิดติดสักพักรีสตาร์ทเองนะครับแล้วจอลายเนาะ ตอนนี้ก็ทำการ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อาการรีสตาร์ทและจอลายเนี่ยหายไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นมาจากตัว CPU นะครับผมตัวนี้ก็เลยทำการ turn ตัวเมนบอร์ดให้ลูกค้านะครับและย้ายข้อมูลลูกค้าเข้ามาที่บอร์ดนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะครับที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัว เครื่อง MacBook Pro นะครับไม่ว่าจะเป็นต้องการเปลี่ยนอะไรหรือจะต้องการซ่อมอะไรก็ตามก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook หรือจะเป็น Line Official นะครับ ทางร้านมีบริการ ทั่วกรุงเทพเลยนะครับผมมีทั้งหมด 10 สาขานะครับใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถแวะเวียนมาใช้บริการกันได้นะครับ วันนี้ช่างที่ขอสรุปงานคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะส่งเครื่องให้ลูกค้าใช้งานต่อนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังมากครับผมสวัสดีครับ